ทีเซปได้เร่งพัฒนาเว็บไซต์และ mobile application นะคะให้ข้อมูลในการจัดแสดงสินค้าและการประชุม รองรับการเติบโตของตลาดการจัดประชุมและนิทรรศการ นายนพรัตน์เมธาวีกุลชัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่า ทีเซปกล่าวว่า แผนการกระตุ้นตลาดการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่า ไมซ์ ในปีนี้จะยังคงให้ความสำคัญในการส่งเสริมตลาดออนไลน์โดยจะมีการปรับปรุงเว็บไซต์และ mobile application ให้เป็นศูนย์รวมข้อมูลการจัดงานอย่างครบวงจร ล่าสุดได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การบินไทย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและวีซ่า จัดทำโครงการ Spice Up Your Business Agenda สองพันสิบห้า ปีที่ สอง ซึ่งจะมีการเชื่อมต่อกับสื่อออนไลน์ในช่องทางต่างๆ เพื่อนำเสนอสิทธิพิเศษ ลดราคาสำหรับที่พัก สินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อจูงใจให้นักเดินทางกลุ่มไมซ์และนักธุรกิจที่กำลังจะเดินทาง หรือที่กำลังตัดสินใจให้เข้ามาประเทศไทยเพิ่มขึ้น โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จะประชาสัมพันธ์โครงการผ่านสำนักงาน หกสิบ แห่งทั่วโลก